อ่ะขอเสียงกรี๊ดกับนักแสดงนำของเราไอฟาย แต๊งกิ้ว เลิฟยู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าเตย
สวัสดีค่ะ
อ่ะพูดคุยกันเลย เราจะต้องเริ่มต้นหายใจทันไหมคะคุณอา
ทัน
ทันไหมฮะ
เอารถวันลีที่มาเลย
<laughs> อ่ะเราจะคุยกับคนที่ต้องบอกว่าเก่งภาษาอังกฤษที่สุดในหนังเรื่องนี้ จะต้องเป็นคนคุณแน่ๆเลย
ใช่เราต้องเป็นชานแน่นอนค่ะ
นะฮะ
ได้รับการพิสูจน์มาแล้ว
<laughs> นี่เดี๋ยวเราจะถามแล้วก็ตอบให้เป็นสำเนียงเหมือนในหนังเลยนะ
ได้ พอดีมีคนต่างชาติด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
Ladies and the gentlemen and the Tom and the Tun and the gay king and the gay queen and the boat
เย้ มีการจำแนกเพศให้ทุกท่านได้ทราบ
ให้ครบให้ครบให้ครบ
<laughs> ไม่ครบ
ให้ครบ
ตายแล้วเราแปลไม่ออกอ่ะ เราให้พี่ตู่ภพธรผู้ที่เต้นยั่วอารมณ์พวกเรา
ทำอีกทีซิทำอีกทีไหมให้ทำอีกทีไหม
โอ๊ยเต้นอีกทีสิเต้นอีกทีที่จะก้มต่ำๆเลย
ให้ทำอีกทีดิ โน อย่าก้มรอสิ
<laughs> อ๋อนี่คุณแปลเป็นภาษาอังกฤษ
จะ น่ากลัวมากก้มต่ำๆฮะ
ไม่น่ากลัวเลยดีมากเลยพูดเลย
แปลภาษาอังกฤษเอา
แปลภาษาอังกฤษ
แปลเป็นภาษาอังกฤษสำเนียงที่
อ่า
อีกภูมิภาคหนึ่ง
ใช่
อันนี้
ของฉันเป็นภูมิภาคหนึ่งภูมิภาครัฐโอเฮาโอ
โอฮาโอ โอฮาโอ
เธอก็เป็นที่ภูมิภาคอื่นไป
ครับผมก็
ค่ะ
เมื่อกี้พูดอะไรนะตัวเอง
เดี๋ยวเธอแปลยังไม่พูดยังไม่พูด
ความรู้สึกหลังจากที่ทุกคนได้ชมเนี่ย
แปล
feedback เป็นยังไงครับ
ความรู้สึกภาคภูมิใจ และดีใจ ที่ AEC จะมีภาพยนตร์ดีๆใช่
อ่า แต่
Okay. Very proud and very, very happy to be a part of one of AEC very, very อะไรนะ
โอ้ย
โอ๊ย
นี่
นี่
ไม่เก่งอังกฤษจริงเอาใหม่
เออ
รู้สึกดีใจ
ใช่
ที่ภูมิภาค AEC จะมีภาพยนตร์ดีๆได้ดูทางภูมิภาค
อย่า
โอเค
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 โอเค I feel very proud นะ แล้วก็ very happy นะ to be a part of a very successful movie in AEC นะครับผม ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
บางท่านก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ออกยังแปลไม่ออก
ครับผม
เรามีความหวังอยู่ที่ท่านคนนี้ดีกว่า คุณโจ
มีความหวังอยู่กับโจ๊กโซคู
<laughs> มีความหวังกับคนที่จมูกบาน
จะแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยอีกทีหนึ่งครับทุกคน
ให้เขาแปลให้เราได้รู้เรื่องหน่อย ตัวเขาเองเขารู้เรื่องไหมว่าเขามาทำอะไรงานนี้เนี่ย
ที่แปลกันมาทั้งหมดนะครับ
<laughs>
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับพระเอกเนี่ยติดคุกนะฮะแล้วก็นั่งเครื่องบินมาแล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็ขนนักโทษมาแล้วเครื่องบินก็ตก
อันนั้นคอนแอร์ค่ะอันนั้นคอนแอร์ อันนั้นภาพยนตร์เรื่อง
โอ๊ย
เคยดูถ้าไม่พอใจก็คนอื่นแปลสิ
อ่อนแอ
อะไรอะเธอคือความหวังนะโจ๊ก เอางี้อีกทีหนึ่งรอบหนึ่งอาตุย
ขอคำถามอื่นบ้างดีลีทอันนั้น
อันนั้นดีลิทไป
ค่ะ
ฝากถึงหนังเรื่องนี้
ก็สิ่งที่อยากจะฝาก ก่อนที่จะถึงเทศกาลปีใหม่ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเดินทางโดยรถเมล์โดยรถไฟฟ้า โดยเรือของแสนแสบ จะมาทางไหนก็เรื่องของพวกมึง ก็ขอแค่เพียงให้พวกมึงมาดู ก็อยากจะขอให้ทุกคนเดินทางมาดูหนังที่มีความสุขขึ้นมากๆก่อนปีใหม่ ค่ะ
พี่โต ใส่ให้หน่อย เร็ว
Okay. This coming holiday, I want everybody to come and see our movie, whichever way you can, either by bus, by BTS, speedboat in the Kong San Sab.
นะ
Whichever way, just come see the movie, okay?
โอ๊ย ดูดิ นี่ ข้างนู้นรอก่อนอย่าเพิ่งน้ำลายบูดนะแป๊บนึงนะซันนี่ใจเย็นนะลูก อ่ะโจ๊ก แปลสิหน้าที่ของเราคือการอธิบาย explain
ผมก็รู้สึกภูมิใจ
เข้า จะพูดทับลายทำไมล่ะ
ไม่ไหวว่ะมึงยังไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไหวไม่ได้
แบบไม่ได้อ่ะยู
พี่ตู่แปลรู้เรื่องแล้ว
พี่ตู่ไปรู้เรื่องแล้ว
ค่ะ
เรามาคุยกับพี่ตู่อย่างเป็นทางการอ่ะ
มีจริงๆมีคนเดียวที่พูดไม่รู้เรื่องคืออาตุยเนี่ยแหละครับ
ใคร อาตู่ก็พูดรู้เรื่องเราตามเขาทัน
ฟังยากมากเลย
เรามาถามพี่ตู่ดีกว่าพี่ตู่อยากรู้ตัวตนจริงๆของพี่ตู่
ครับ ครับผม
ว่าอย่างแบบคุณพลุกในเรื่องเป็นผู้ชายอบอุ่นนะในหนังนะแต่เมื่อกี้นี้ตอนเต้นมันได้ลบเลือนสิ่งที่คุณเป็นในหนังไปหมดคุณเป็นผู้ชายแบบไหนกันแน่
เอาจริงได้ดูหนังกันยังครับวันนี้ตรงนี้
แล้ว
ผมว่าไม่มีอะไรพอดีเลยนะในหนังก็ไม่พอดีเมื่อกี้บนเวทีก็ไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่เหมือนกันในหนังมันก็เกินเกิน
แล้วไงอะเราเมื่อกี้คุณเต้นคุณซ้อมมันเยอะไหมฮะหรือว่าเป็น
ซ้อมเยอะเหมือนกันครับก็ได้มาจากน้องๆไงน้องไอซ์กับซันนี่เขาสอนกันมาให้เต้นยังไง
แต่ว่าเราไม่เคยเห็นตู่เต้นแบบนี้เลยเนาะใช่ไหมพวกเราชอบไหมฮะ
คือท่าที่ผมทำเมื่อกี้มันไม่ได้เรียกเต้นเท่าไหร่ฮะ
แต่มัน
นี่มันคือเด้าล้วนๆเลย
โอ้
เอ๊ะมันพูดได้หรือเปล่า
เรียกว่า เขาเรียกว่าเอ็กซ์ไซส์บั้นเอว
ผมไม่รู้สึกว่าผมออกมาเต้นเลยเมื่อกี้
ตู่ มันไม่ควรหลุดจากปากตู่นะฮะ
เอาจริงว่า
รู้ยังว่าตู่เป็นคนยังไงรู้ยัง
เริ่มรู้แล้วค่ะ
รู้แล้ว
ตู่เป็นคนหิวเหมือนกันว่ะ
เวลาฟังเพลงเพราะๆของเขาอย่าเอาเรื่องส่วนตัวเขาไปแจมกับเพลงไม่ได้
อ่ะ ค่ะ
ฟังแล้วน่าจะไม่ได้
อ่ะ
เออขอโทษด้วยครับ
คุณโจ๊ก ให้คุณโจ๊กนี่พูดถึงอะไรเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยเป็นตัวแทนให้น้องนิวด้วย
ครับ ผมว่าคำว่าเด้าเนี่ยมันเหมาะกับผมมากกว่า
<laughs> จริงๆครับ
<laughs> ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็รู้สึกดีใจภูมิใจตั้งแต่เขาชวนเล่นแล้วนะฮะแล้วก็พอเมื่อกี้ได้ไปดูของตัวเองก็
ไปดูของตัวเองนะคะ
ของ ตัวเองเลยของตัวเองแล้วก็ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ไม่เคยดูก่อนคนอื่นฮะดูพร้อมกันก็มีน้ำตาไหลด้วย
อืม
ตอนฉากที่เขาโรแมนติกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแม้แต่ตัวผมเองยังเกินความคาดหมายในความดีงามของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับก็
ใช่ เนอะโอ้ย อ่ะมาถึงนักแสดงสาวสวยท่านหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นสีสันของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะฮะโซระอาโอเอ โซระอาโอเอ มาตรงนี้เชิญกินนะคะ ตรงนี้นะคะคุณเมย์คะคุณเมย์อยู่ใกล้ๆเลยค่ะกระซิบข้างหูเลยนะคะเพราะการจะสื่อสารกันยากอะฉันไม่รู้จักเธอเลยนะคะ <laughs> เอาอีกค่ะ ถามเอาอีกรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับ GTH อีกครั้งหนึ่ง <laughs> จะเป็นล่ามเหรอ เอาอีกเขารู้จักผู้ชายรู้จักเธอฉันไม่รู้จักเธอ
ก็เธอก็เป็นผู้ชายนะ
今回
UST ไง
GTH の作品で2回目なんですけど、すごく楽しんでできたなと思います。本当に嬉しく思います。光栄でした。
ดีมากค่ะ แต่สิเม เธอต้องทำหน้าที่สิคะ บางอย่างไม่ต้องไปแปลบอกเขานะภาษาไทยเข้าใจ อ่ะมา
เขาบอกว่าก็เป็นการร่วมงานถือว่าเป็นครั้งที่สองแต่เขาก็ยังรู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้ค่ะ
เมย์ก็ไม่แพ้เอาอีกนะลูก <laughs> อ่ะต่อได้ยินมาว่าตอนถ่ายทำเนี่ยนะฮะ ไอซ์มาช่วยเป็นติวเตอร์ด้วยไอซ์
ค่ะ
แพ้เอาอีก
จะแพ้เลยค่ะ
ไอซ์เป็นติวเตอร์ด้วยภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
ช่วยติวเป็นยังไงบ้าง
ก็จะแค่ correct พวก accent ภาษาอังกฤษให้ถูกเฉยๆค่ะ แต่จริงๆแล้วเอาอีกเขามี sense ที่ดีอยู่แล้วค่ะ
ครับ
เธอเขาแปลกันสองคนไม่ต้องยื่นไมค์ไป
ฉันอยากเข้าไปเผื่อ
ก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาคุยกัน
เธอคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมเธอแปล
เขาก็รู้เรื่องสิเขาเป็นล่ามอ่ะเขาก็ต้องรู้เรื่อง
ใครจะรู้เธออาจจะแปลแกล้งฉันก็ได้ เมย์เธอต้องเปิดเผยเวลาเธอพูดกับเขาและ
ถ้าเปิดเผยแล้วมึงจะรู้เรื่องไหมเขาเปิดเผยมึงจะรู้เรื่องไหม
ไม่รู้ ใจเย็นนะคุณแม่ฮะ เร็วคุยค่ะคุย
本当に私は英語も全まだ全然喋れない中で発音もすごく悪かったので、本当にアイスちゃんにすごく教えてもらって、あれだけの発音になりました。
คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ภาษาอังกฤษเขาแย่มากเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยการที่เขาพยายามจะออกเสียงให้มันดีเลิศเนี่ยค่อนข้างจะใช้ความพยายามพอสมควร
อืม
แต่ว่าพอได้ติวเตอร์ดีอย่างครูไอซ์เนี่ยมาช่วย train ให้แบบเข้มมากก็เลยมีสำเนียงที่ตามที่เห็นในภาพยนตร์นะคะ ก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลย
อ๋อขอบคุณไอซ์ขอบคุณเธอ
ありがとう。ありがとう。
ทีนี้ถามสระต่อเอาอีต่อรับบทเป็นแฟนกับซันนี่แล้วก็ทิ้งเข้าไปในชีวิตจริงถ้ามีแฟนอย่างนี้เนี่ยเธอจะทิ้งเขาไหม
はい。
映画のようにやるんですか？
そうですね。私はちゃんと言葉を覚えてコミュニケーションを取ろうとすると思うんですけど、まあ、映画の感じだと、
เร็วครับซันนี่เก่งแล้วครับ
ซันนี่เกรงเหนียวไปหมดแล้ว
そうね、サニーさんすごいかっこいいじゃないですか。すごいかっこいいと思うんですけど、タイプではないです。
ตอบว่าทิ้งกับไม่ทิ้งมันยาว
ไม่รู้ตอบยาวมากตอบยาวมาก
เมย์หัวเราะ เมย์หัวเราะ
มันมีแค่สองอย่างคือทิ้งและไม่ทิ้ง
แย่แล้ว ตอบยาว
So long you you อาเมก็คิดไม่ออกอีกเมย์รวบรวมสติ
เม ย์หัวเราะแล้วเงียบ
เมย์
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือในบทเนี่ยไอ้ที่เห็นว่ายังคบกันได้เนี่ยคือในความเป็นจริงก็คือพอท่องบทอะค่ะในบทมันก็เลยดูเหมือนว่าจะเข้าขากันได้ด้วยดีแต่ว่าถ้าในความเป็นจริงเอาแบบในชีวิตจริงอะค่ะการที่จะมีแฟนที่หน้าตาแบบพี่ซันนี่เนี่ย
ไอ้ยะ
คือหน้าตาเขาหล่อนะแต่แบบไม่ใช่สเปคฉันอะ
วาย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 พังพังพัง
大丈夫大丈夫大丈夫
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
大丈夫
ไม่เป็นไร
เอาฮาแล้วเดี๋ยวต่อยเลย
ต่อยไปมาเลยมาปวดอ่ะ
เฮ้ยลืมไปเขาเป็นผู้ชายมาหลายปีจะสู้เขาไม่ได้
นี่ แต่นี่ฮะอะไร
ต่อที่เมย์ต่อที่เมย์
เมย์ไปดีๆนะ
เสริมค่ะมีเสริม
ครับ
ไปให้เอาอีกดีๆนะเว้ย
เมย์แปลงสารหรือเปล่า
แปลสารดีๆนะเว้ย
ประโยคนี้แปลถูกต้องคิดว่าถูกต้องมากๆคือเขาบอกว่าแต่ถ้าเป็นพี่โจ๊กเนี่ยโอเคนะ
เออ
โอ้โหตัดไม่ออกอากาศตัดไม่ออกอากาศเก็บไว้ดูกันเองตรงนี้
โจ๊กรู้สึกไงบ้างตอนนี้รู้สึกไงบ้างถ้าเป็นโจ๊กโอเค
เอาภาษาอะไรครับ
เอามา
โอ้ยพูดได้อยู่ภาษาเดียว
ได้หมดเลยเหรอ
โจ๊ก
ไม่เอา
อยู่ดีๆก็ส้มหล่นนะโจ๊ก
อยู่ดีๆก็บ้านแตกนะโจ๊ก
ครับ
ซันนี่
ครับผม
ถ้าตอนนี้ซันนี่ต้องพูดภาษาอังกฤษกับเอาอีกสักหนึ่งประโยคคุณจะพูดภาษาอังกฤษนั้นคือ
I fine thank you love you เอาทำไมอ่ะ คุณมีปัญหากับผมหลายทีแล้วนะคุณเนี่ย
ใช่ เนี่ย
ครับ
มาก็พูดแค่นี้
เอาจะพูดกี่คำ จะเอาแค่ไหนเรา
เธอเป็นพระเอกเธอต้องพูดเยอะๆหน่อยใช่ไหมไอซ์
ครับ
เม
ถามภาษาอังกฤษทำไมไม่มีคำอื่นเลย
Good afternoon, dude.
อ่า
Thanks a lot to come to see movie today, man.
อ่า
Hey.
ปราศัยเหมือนปราศัย
ใช่ภาษา
ใส่
ใช่
เหมือนอาโออีจะพูดอะไรน้องเมย์คะ
เอาอีก
อะไรนะเขาบอกว่าไอ้นี่ตุ๊ดใช่ไหม
เขาไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้พูด
ผมนะ เดี๋ยวเพิ่งผมไม่รู้ผมอ่านปากเขา
อ่านปากแกอ่านปากเก่งมากเลยนะ
อ่านปาก เอาถูกด้วยนี่
ไอ้นี่
ให้เมย์ตอบให้เมย์ตอบ
ครับ
ไอ้นี่
ขอโทษนะ
อันนี้พูดได้ด้วยขอโทษนะ
ขอโทษนะ
ฉันไม่ใช่ตุ๊ด ฉันไม่ใช่ตุ๊ด
โอ้คุณเป็นตั้งแต่ก่อนประเทศนี้จะมีทะเลอีกอะ
โอ้ ตาโตยตั้งแต่เป็นฟอสซิลเลยอะ
ตุ๊ด
คือเมื่อสักครู่
ขอโทษนะขอโทษนะ
ที่พูดว่า I fine thank you love you อ่ะขอโทษนะ
大丈夫大丈夫
คือไม่ได้คิดอย่างนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อขอโทษนะฟังเป็นว่าโค้งตรงไหน
ขอโทษนะ ขอ
โค้งทำไมหนูไม่ต้องโค้งลูก หนูไม่ต้องโค้งลูกอ่ะใครต่อวะไหนสกิปดูสิ
อ่า
อันนี้นี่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 นั่นแหละ
อะไรอะไรอะไร
น้องไอซ์
ค่ะ
feedback คนดูเขาเข้าไปดูเขาชอบมันมากเลยอ่ะอยากจะบอกอะไร
เหรอคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่หลายๆคนชอบ
ครับผมหลายๆคนชอบนะฮะอย่างที่บอกว่าเปิดตัวตอนนี้เนี่ยโอ้โห รายได้มาแรงมากเหมือนว่าจะแรงกว่าหนังทุกๆเรื่องของ GTH เลยรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ดีใจค่ะดีใจค่ะ
<laughs> ง้างนานเหลือเกิน
พูดไม่ออกเลย
พูดไม่ออก
ใช่ดีใจพูดไม่ออกปลาบปลื้มมาก
ปลาบปลื้มเนาะ นะฮะอ่ะซันนี่คำถามหนึ่งสำหรับเธอ
ครับผม
นะฮะถามว่า มีช่วงท้ายที่หลายคนได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
แล้วน้ำตาซึม
ครับผม
คือเกิดอะไรขึ้น
ครับมันมีหนังเรื่องนี้มันมีทั้ง comedy ครับผม comedy ที่น่ารักแล้วก็มีความโรแมนติกที่โรแมนติกโรแมนติกมากครับผม
ครับ
ครับผมเห็นข้างๆนี้เสียงแบบ
เออ
อะไรอ่ะ
ป่าโดนในที่นั่งหนีบอะหนีบแขน
อีบ้า
อยู่เงี้ย
ขนาดนั้นอ่ะเราลองเล่าไม่ได้ในตอนท้ายต้องเข้าไปดูเอง
ครับ ใช่ใช่ใช่ต้องดูครับผม
ต้องไปซึ้งกันเองนะครับแต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราขาดบุคคลท่านนี้นะครับนั่นก็คือผู้กำกับภาพยนตร์ของเรานะฮะขอเสียงปรบมือนะครับให้กับคุณแม่จราธรผู้กำกับ
ครับ ใช่
ไอฟาย Thank you Love you ตรงกลาง ออกมา
เอาดูการเปิดตัวของเขา
ลงอ่านเต้น
ตกเวทีไงก็ฮาตกเวทีไงก็ฮา
คุณแม่
แล้ว
ครับ
คุณแม่พูดถึงนักแสดงทุกคนหน่อยที่คุณดึงตัวเข้ามาเล่นแต่ละคน
ครับ
เรียกว่ามีเสน่ห์ทุกคน
ผมยังตื่นเต้นอยู่ครับพี่เอกกี้ครับ
ทำไมล่ะทำไมถึงตื่นเต้นล่ะลูก
ครับ ครับ ดีใจครับพี่แต่ต่ำกว่านี้นะต่ำกว่านี้ไม่เอาแล้วนะ
ต่ำกว่านี้ทำไมต่ำกว่านี้อาจจะไม่ตื่นเต้นก็ได้
อาจจะเป็นหวาดกลัว
ดีใจ ที่ทุกคนมาร่วมกันทำภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแล้วก็
ครับ
ขอบคุณนักแสดงทุกคนที่เชื่อมั่นในบทภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็ทำมันออกมาได้อย่างเต็มที่ผมตื้นตันมากครับ
ตื้นตันตอนนี้นี่ได้ทราบ feedback เนาะหลังจากที่หลายๆคนได้ดูก่อนที่เราจะมาแถลงข่าวตรงนี้นะฮะ
ครับ
ความรู้สึกตอนนี้คือ
ดีใจครับ
ครับ
แล้วก็คือเมื่อเช้าตื่นประมาณ6 โมงเช้าว่าตื่นเต้นมากนะครับนอนไม่หลับ ลุ้นว่าวันนี้คนดูจะชอบหนังเรื่องนี้ไหมอะไรครับแล้วก็พอเข้าไปในโรงแล้วก็ หายเหนื่อยแล้วก็ชื่นใจมากครับ
ครับผมมีบุคคลท่านหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้ร่วมแสดงนะฮะแต่ว่าท่านมาร่วมร้องเพลงให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะ
ครับ
เราคงจะได้ยินเสียงไปแล้วท่านนั้นคือ
ต้องขอบคุณพี่อ้องนะครับพี่อ้องนั่งอยู่ตรงนี้นะครับพี่อ้องสุรศรีนะครับ
เสียงปรบมือให้พี่อ๊อฟสุรศรีครับผม
เป็นเจ้าของเสียงเพราะๆในซีนที่โรแมนติกที่สุดของหนังเรื่องนี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ยังมีพี่ออฟบิ๊กแอสนะครับที่เป็นผู้ทำทำนองเพลงเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ
เย้
ท่านนี้ครับ แล้วก็มีอีกคนนึงคือน้องวีนะครับน้องวีไวโอเลตที่เป็นคนแต่งเนื้อขึ้นมาครับ
ปรบมือทั้งวีด้วยครับ รู้เลยว่าตื่นเต้นจริงๆที่ได้รับ feedback ที่ดีขนาดนี้นะฮะอยากให้พี่เมฆเนี่ยฝากนะฮะถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับให้สำหรับคนไทยทุกๆคนเลย
ครับ มันเป็นหนังที่ พวกผมตั้งใจทำทุกเรื่องนะครับแล้วก็ ไม่เคยทำหนังทุกเรื่องเหมือนกับว่ามันจะเป็นเรื่องสุดท้ายของเราแล้วครับเราไม่เคย กักอะไรไว้สำหรับเรื่องถัดไปเราก็ปล่อยทุกอย่างอย่างเต็มที่หมายถึงนักแสดงทุกคนและคนเขียนบทและทีมงานทุกท่านนะครับ
ครับ
ก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นหนังที่ทำให้ทุกคนมีความสุข ทั้งหัวเราะแล้วก็ทั้งรู้สึกซาบซึ้งไปกับ ตัวละครทุกๆคนในเรื่องนะครับ
ครับผมนะฮะและนี่คือนะฮะผู้กำกับของเรานะฮะและทีมนักแสดงจาก ไอฟาย Thank you Love you เอาละครับเดี๋ยวเราจะต้องขอเชิญนะฮะทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันนะครับผมขอเรียนเชิญนะฮะ ผู้ใหญ่ของเรานะครับขอเรียนเชิญคุณวิสูตรนะฮะภูวรลักษณ์นะครับคุณจีน่าโอสถศิลป์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมบริษัท GMM ไทยหับจำกัดนะครับคุณวราพรลีกุลนิมิตตำแหน่งผู้จัดการอาวุโสส่วนโฆษณาบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับ ดีใจฮะที่เราได้เห็น feedback นะครับ ที่ดีมากๆนะฮะสำหรับภาพยนตร์ไทยหนึ่งเรื่องของ GTH นะครับ ไอฟาย Thank you Love you ยังไงเชื่อว่าน่าจะเป็นหนังไทยหนึ่งเรื่องนะที่ พวกเราจะต้องชอบนะฮะแล้วก็บอกต่อนะ ดูแล้วก็ได้มีความสุขนะครับ ทั้งครอบครัวเลย นี่ขอช็อตแรกก่อนนะฮะ
ได้เมลเขาใช่ปะ
อะไรนะ
ไฟเลย
ใช่ใช่
นะคะเดี๋ยวซื้อแม่น้ำไป
จ้ะจ้ะ
เขาฉายแล้วนะฮะวันนี้วันแรกเลยนะครับก็สามารถที่จะ ไปชมกันได้ที่โรงภาพยนตร์นะครับ